สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่เกม ARK Ultimate Mobile Edition นะครับผมแหม ก็เกมนี้เปิดตัวมานานแล้วนะครับ ผมเพิ่งจะได้มีโอกาสมาเล่นเขากันนะฮะ อ่า เพราะว่ามือถือเครื่องเก่าผมมันไม่รองรับนะครับผมนะ คือเอาจริงๆก็คือมันเหมือนจะรองรับได้นิดหน่อยนะฮะ เพราะว่ามันเหมือนจะเล่นได้นะผม แต่ก็เล่นไม่ได้ <laughs> ก็คือแบบ กระตุกนะผม ตอนนั้นคือโหลดมาลองเล่นให้คุณผู้ชมดูแล้วนะผมนะ อ่า ลองไปหาดูได้ครับผมคลิปเก่าๆอ่ะ คือ มันกระตุกมากจริงๆนะผมนะ กระตุกจัดอะนึกว่าเครื่องจะพังนะครับผมนะ เออ ตอนนี้ไม่เป็นไรแล้วนะครับ ได้เครื่องใหม่มาแล้วนะ คือ มือถือเครื่องเก่าก็ยังใช้อยู่นะครับผมนะ ซึ่งสภาพมันตอนนี้ก็อาจจะ ดูไม่ค่อยดีแล้วนะฮะ <laughs> เออนะ ตอนนี้มือถือเครื่องใหม่ผมก็ได้เลิกนะผม ได้เลิกเปิดตัวแล้ว ก็จะเป็น Oppo นะ เอ เก้าแปด นะครับผมนะ ตัวนี้นะ อ่า ผมทดสอบมาไปที่เรียบร้อยนะผมว่า เล่นได้นะผม แต่อาจจะไม่ลื่นมากนะครับผมนะ ก็ คือมือถือมันก็สเปคกลางๆนะครับผมนะ อาจจะแบบไม่ได้แรงมากนะผมหวือหวาแบบชาวบ้านกันนะครับผมนะ โอเค ก็ทดสอบมาแล้วล่ะว่ามันเล่นได้นะฮะ แต่ ก็ไม่ได้ทดสอบอะไรเยอะมากนะครับผม อ่ะ การปรับตั้งค่าของผมนี่จะปรับไว้ประมาณนี้ครับผมนะ ผมจะปรับตั้งค่าแบบ เอ่อ เหมือนคนอื่นนะผมนะ ที่เขาเคยบอกไว้นะผมตามพวก YouTube YouTube อะไรเงี้ยนะ เออนะ ก็ไปหาดูนะครับผม ผมก็ไปไล่ปรับตามกันเลยครับผมนะ เพราะบางอย่างผมก็งงๆอ่ะ ว่าเกมนี้นี่คือบอกว่าจะถอดแบบออกมาจาก อ่า เวอร์ชัน พี ซี เลยใช่ไหม เออ แต่ว่า คือถึงจะถอดแบบมาก็เถอะ มันก็อาจจะไม่เป๊ะนะครับผม แหม ถ้าเป๊ะก็จะมีจอยด้วยใช่ไหม <laughs> เออ ไม่ใช่จอยสิ อ่า คีย์บอร์ดนะผมนะ อืม มีคีย์บอร์ด มี เอ่อ มีเมาส์แหละ ถ้างั้นน่ะนะฮะ เออ งั้นไปซื้อคอมเถอะไป <laughs> จะบ้าตาย ไม่ใช่แหละ โอเค การปรับค่าผมก็มี ประมาณนี้แล้วกันนะ ดูคร่าวๆนะผม เพราะว่าผมก็ปรับตาม ชาวบ้านชาวช่องเข้ามาเหมือนกันนะ โอเค ไป อ่า อ๋อ แล้วก็ลืมบอกเลยนะผมนะ ตรงนี้คุณผู้ชมน่าจะรู้อยู่แล้วมั้งนะครับผม Ark Pass นะครับ จะมี การเสียแบบรายเดือนกับ เอ่อ รายปีนะผมนะ ถ้าใครอยากสมัครสมัครได้เลยนะครับผมตรงนี้ คือมันค่อนข้างดีนะ เอ่อ ไม่ค่อนข้างดีอ่ะ มันดีเลยแหละ เพราะว่า มันจะ ทำให้เรานะผม อ่า ปลดล็อกเนี่ย ไอ map พวกนี้ได้ด้วยนะครับ นี่นี่นี่ใครอยากเล่น map ไหนเนี่ย คือซื้อไว้อะดีมากเลยนะครับผมนะ มันจะบอก เออมันทุย <laughs> ลิ้นรัวนะ อ่า มันจะปลดล็อก โอ้โหปลดล็อกนะครับผม ปลดล็อกตัวแหละ ปลดล็อกไอ้ map พวกเนี้ยเนี่ย ทั้งหมดได้เลยนะครับ นะ เออ คือใครอยากเล่น map ไหนเนี่ยเข้าไปเล่นได้เลยเนี่ย นะฮะ โอเค ส่วนผมก็ตอนนี้ไม่มีปัญญาซื้อนะครับ <laughs> แค่มือถือก็หมดแล้วนะ หมดแล้วนะครับ โอเค ถ้าใครอยากสนับสนุนผมเนี่ยก็ เดี๋ยวผมอาจจะเปิด donate ก็ได้นะ ในในภายหลังนะ ตอนนี้ เอาไว้ก่อนนะครับผมนะ ผมจะขอเล่นแบบ map ธรรมดาครับผมพื้นๆผมเนี่ยแหละนะ การปรับตั้งค่าผมก็จะปรับไว้ประมาณนี้นะ อ่า ความยากของไดโนเสาร์เฮ้ยผมเคยปรับไว้สูงกว่านี้นี่หว่า มัน reset เหรอ ออกจากเกมนี่มันรีนะผม รีเฉยอะ โอเค อันนี้เนี่ยเป็นเอ่อระดับเลเวลของไดโนเสาร์มั้งนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ คือ หรือความยากง่ายของเลเวล อันนี้ผมก็ไม่รู้หรอก นะผมเห็นบางคนก็ตั้งไว้น้อยกว่านี้นะ ผมนี่ตั้งไว้ นี่เลยกันนะผม ห้าจุดศูนย์ นะ คืออยากให้ไดโนเสาร์มันเกิดเร็วเยอะๆนะครับผมนะ อืม จะได้รอดยากหน่อยนะ <laughs> มันดีตรงไหนเนี่ย เออ แล้ว นี่ครับผม ไอโด damage เนี่ยผมจะปรับไว้น้อยๆนะ เพราะว่า ไดโนเสาร์มันจะได้ตีผมไม่ค่อยเข้านะครับ เออ ไม่อยากให้แบบว่าตอนแรกแตกไฟเท่าไหร่นะ อ่า ลด ลดอีกสักหน่อยนะครับ โอเค ส่วน damage ของ player ก็เอาสักสามนี่แหละครับผมนะ ไม่ต้องอะไรมากนะผมนะ player resistance นี่ผมก็ ปรับให้มันน้อยไว้นะครับ อ่า เพื่อที่แบบว่า ไดโนเสาร์โจมตีเรามันจะได้ไม่ค่อยเข้านะฮะ นะ แล้วเวลาเราไปต่อยอะไรเนี่ย มันจะได้ไม่เจ็บมากด้วยนะครับ นะ โอเค ส่วน ไดโด damage นะครับผม อ่า ผมก็จะไว้เอ่อค่าปกติของเกมที่เขาตั้งมาเลยนะครับผมนะ เออ เดี๋ยวจะรัวไปบ้างนะครับผมนะ เพราะว่าผมห่างหายไปก็ หลายเดือนนะครับผม เออ ห่างหายจากเกมนี้ไปหลายเดือนเลยพอคิดคิดดูแล้วก็ ไม่ได้ทำคลิปลง YouTube มานานเท่าไหร่แล้วเนี่ย ไม่รู้ว่าจะมี ใครรอผมอยู่บ้างหรือเปล่าเนี่ยนะครับบอกโอ้ยเนาะนิ้วก็ไปแตะโดนจังเลย <laughs> โอเค อันว่าคนดูแค่ไหนก็แค่นั้นแหละนะครับสำหรับคลิปแรกเนี้ย อ่ะ ไอเราก็เลื่อนเพลินเลยเมื่อกี้นี้ อ่ามาถึงอ่า player ไอ้ water นะครับผมเนี่ย ก็เป็นการหิวน้ำเนี่ยผมก็ปรับไว้ประมาณเนี่ยนะครับ ส่วน อ่าในส่วนของลูกเอ่อเรื่อง food นะครับผมนะ ของ player นะครับ ผมก็จะปรับไว้น้อยๆครับผมนะ อ่าเราจะได้ไม่ต้องหิวบ่อยครับผมหิวไวนะตอนแรกนะครับผม แล้วเดี๋ยวผมก็จะค่อยๆปรับตั้งค่าให้แบบว่ามันเริ่มหิวไวขึ้นนิดๆนะครับ อ่าในภายหลังนะ เออ จะต้องแบบให้มันไวขึ้นนิดๆนะครับผมถ้าไม่ให้แบบว่ามันหิวเลยนี่ก็ มันคนหรืออะไร <laughs> เออนะครับส่วนอ่าไดโน อ๋อ food อาหารของไดโนเนี่ย ผมจะปรับไว้ประมาณนี้นะครับผมนะ เนี่ยสามจุดศูนย์นะผมเพื่อให้แบบว่าไดโนเสาร์มันหิวไวนะ เออ เพราะว่า เวลาเราจับไดโนเสาร์เนี่ย มันจะได้แบบหิวเร็วๆหน่อยนะไม่ใช่แบบว่าเอ้ย รอเป็นชาตินะผมไดโนเสาร์ก็มีหิวอย่างงี้นะฮะ ไม่ใช่นะฮะ โอเค อ่า Player Stamina ใช้หน่อยเดียวนะผมเราก็ปรับให้มันน้อยไว้ Dino Stamina แล้วก็ปรับให้มันน้อยไว้จะได้ใช้ได้นานๆนะครับ Stamina เนี่ย เออ มันก็ Player แหละนะครับ โอเค ในส่วนอื่นก็จะมี ประมาณนี้นะ นะครับอืมอธิบายอะไรมาก <laughs> ไม่ต้องอธิบายมาเลยมากแล้วนะครับไปเลยดีกว่านะผมว่า อ่ะ อ่ารอโหลดแป๊บเดียวมาแล้วนะครับผม โอ้ เอาไงดีผมจะเล่นเป็นพี่ล่ำดีไหม ไม่เอาดีกว่านะครับผมนะ คือใน ARK Mobile ผมเคยเล่นพี่ล่ำมาแล้ว อืมเป็นพี่ผู้ชายนะ <laughs> เพราะฉะนั้นเราจะเปลี่ยนเป็นผู้หญิงบ้างนะครับผมนะผิวก็เอาเป็นผิวขาวหน่อยนะครับ อ่า โซนเกิดคือ Easy Zone นะครับ Easy Zone เลย อ่า โซนหนึ่งครับผมนะ Easy Zone เขาแนะนำมาแบบนี้ผมก็ลงไปแบบนี้นะฮะ อ่าซึ่งตอนแรกที่ผมมาทดสอบเล่นเนี่ยผมก็มา Easy Zone นี่แหละคือมาโดดเด้งๆเนี่ย <laughs> มาทำตามไอ้ อ่า quest ครับผมที่เขาสอนนะอ่าเพราะว่าตอนแรกเนี่ยมันจะมีการสอนด้วยนะครับผมเลยมาทำให้มันครบก่อนนะครับผมก่อนที่แบบว่า จะมาเล่นให้คุณผู้ชมได้ดูนะ เออ ในส่วนของอย่างอื่นเนี่ยคือแบบการขี่ไดโนเสาร์อะไรเงี้ยผมยังไม่ได้ทำเลยนะครับผมขอบอกไว้ก่อนเลย โอเค ได้ส่งชื่อนะครับผมตัวละคร ตัวละครสาวเราคนนี้มีชื่อว่า อิ ซุ มิ อิซุมินะครับ เอ่อ ใช้ตัว Z หรือตัว S ดี เออแต่เราพิมพ์ Z ไปแล้วช่างมันเถอะนะครับ โอเค อิซุมิ ชื่อประมาณนี้แล้วกันนะ แนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยนะครับ ส่วน การกดเกิดนั้นก็กดไป ที่มุมล่างด้านซ้าย
Are you the one I've been waiting for?
เล่นเลย
You might be.
อ่า จะเริ่มเล่นเกมกันนะครับผม
I hope so.
อ่าสำหรับใครอยากจะฟังเอ่อ story นะผม
It's been so many cycles since I was her.
หรือ เนื้อเรื่อง ของเกมเนี้ย
Do I even still remember Hope?
ก็ ฟังกันได้นะผมนะ อ่า เอ็น พี ซีนะ
I wasn't sure you'd ever turn up.
แต่คุณผู้ชมต้องไปโหลดมาเล่นเองนะผมนะ
The odds just kept getting longer.
อืม แต่ผมไม่ฟังนะฮะขี้เกียจฟังเยอะนะครับผม เอ๊ะ เหมือนเสียงมันดังไปไหม ผมปรับเบาหน่อยแล้วกันนะ โอเค เกิดมาก็คันยิกๆครับผมนะ <laughs> เออ มองซ้ายมองขวา เหมือนจะกระตุกหน่อยนะ ผมว่าเหมือนมันจะหนืดหน่อยอ่ะ อืม ทั้งที่ตอนแรกมาผมว่ามันยังไม่หนืดเลยนะ โอเค เฮ้ย อะไรโผล่ เมื่อกี้เหมือนมีอะไรด้วย ในทะเล แต่ก็ไม่มีนะ เออ ไปครับผม อันดับแรกเลยนะ เก็บหินนะผม เก็บหินก่อนเลย เอ้ย เอาเอา <laughs> อืม อ่าฮะ โอ้โห แดด สีสันนี่คือแบบมัน สวยงามมากนะผมนะ สำหรับตอนนี้เนี่ยคือแบบผมรู้สึกเหมือนกับเล่นบน พี ซี จริงๆนะ แต่ว่ามันก็อาจจะไม่เชิงขนาดนั้นนะ เพราะว่า มันก็ยังบางอย่างมันก็ยังคงแบบดูเหมือนกับ ARK Mobile เวอร์ชันก่อนอยู่นะครับ อ่า เก็บไป มันมีการปรับตั้งค่า อ่า ให้เราแบบว่าใช้มุมกล้องอื่นได้ด้วยนะ โอเค เก็บไป ฟาร์ม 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 เริ่มแรกมาไม่มีอะไรมากนะผม ผมก็จะฟาร์มฟาร์มเนี้ย โอเค เดี๋ยวปรับก่อน อ่ะ โอเคครับผม ทีนี้ก็ได้เห็นตัวละครแล้วนะ โอ้ ไกลๆนู้นเหมือนมีไทรเซราทอปด้วยนะครับ นะ สามเขานั่นเองนะ เจ้าสามเขา ตัวร้าย โอ้ย ไปต่อยอะไรล่ะเฮ้ย <laughs> เออ เวลาผมกด เก็บเอ่อพวก สมุนไพรนี่มันชอบไปต่อยนะฮะ โอเค เก็บเยอะเกินก็ไปต่อย เออ พวกชอบอาละวาดไปได้ อ่ะ ตอนนี้ผมกด ปุ่มอ่า โจมตีแช่ไว้เลยนะกันนะครับ เพราะว่า เจออะไรนะผมก็เก็บไปหมดเลยนะ อือฮึอือฮึอือฮึใช่สามเขาจริงด้วยนะครับ โอเค เวลาออกจากเกมมันจะ reset อีกไหมเนี่ย อยากรู้เหมือนกันละสามเขามันจะเร็วเท่าไหร่ ต่อยต้นไม้ไปก่อน ก่อนที่เราจะเข้าไปใกล้มันมากกว่านี้นะผมเราก็ฟาร์มของไปก่อนนะผมตอนนี้ เออ มันจะคราฟของได้ยัง เอาให้ฟาร์มแค่ปกตินี่คืออ้าวอ้าวอ้าว อะไรวะเนี่ย เฮ้ย อินเทอร์เน็ตมีปัญหา โอเค อินเทอร์เน็ตมีปัญหานิดหน่อยนะฮะ โอเค เวลาเข้ามา craft ของมันอาจจะ bug ๆหน่อยนะ สำหรับมือถือเครื่องเนี้ยนะครับ เออ แค่ฟาร์มนี้ก็ได้สองเลเวลแล้วเหรอ เออ อัดเลือดไปเลย ถึกๆหน่อย เฮ้ยมัน โอ้ my god เดี๋ยวแป๊บเดียวเจอนี่เหรอดิโล สามโอ้ <laughs> เฮ้ย โอ้โห โห โคตรดุ สามเขาขวิดดิโลปิวขนาดนั้น เอ้ย เดี๋ยวไม่ได้ดิ เอ่อ จังหวะนี้นะผมนะ ระหว่างที่สามเขามันกำลัง ไล่ขวิดอยู่นะ ผมจะขอคราฟอุปกรณ์มาก่อน อ่า การคราฟผมผม กดที่ตัวบนได้เลยนะ ด้านบนเนี่ยมันจะมีคำว่า craft นะผม crafting นะ แอบ เรียกกดย้ายมา อันนี้จิ้มสองทีนะ ที่อุปกรณ์ที่เราจะเอามาใส่ใน ช่องของเราก็ ทีนี้เราก็ทำการหยิบง่ายง่ายแล้วนะครับ โอ้โห แต่ผมหยิบไม่ง่ายนะ <laughs> หยิบไม่โดนนี่อะไร เออ เออ อุ้ยเลเวลเยอะเหรอเลเวลเยอะเหรอ มาดิ มา เอาเอาหวดไม่โดน หวดไม่โดน เออ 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 <laughs> ฉวยโอกาสนะฮะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เออ ขอแล้วกันเนื้อเนี่ย เออ แล้วอีกตัวอ่ะ ไปตายอยู่ที่ไหนวะ <laughs> มันโดนขวิดไป เห็นมัน เหมือนมันว่ายกลับมาแล้วนะ เออ แต่ว่า ไปไหนไม่รู้นะครับ เอ้ยหรือยังอยู่ เอายังอยู่นี่ เดี๋ยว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 นะ เดี๋ยวค่อยมาช่วยแป๊บหนึ่ง อันดับแรกผมต้องการขวานก่อนนะครับผมตอนเนี้ย เออเออเออขุดไว้ก่อนขุดไว้ก่อนขุดไว้ก่อน ไม่ต้องเยอะมากก็ได้นะฮะ อ่า อันดับต่อไปอาจเป็น damage ละกันนะ เฮ้ย damage damage ดีกว่ามั้ง เอาเดี๋ยวยังไม่ได้อัพเลย เออนั่นแหละ ที่ต้องการตอนนี้คือแคมป์ไฟครับผม อัพไปเลย ขวานมา ขวานนี้ต้องมี แล้วก็เอาหอกไปด้วยแล้วกันนะ ว่า ค่อนข้างจำเป็นนะผมช่วงแรกอะ เดี๋ยว craft มาก่อนนะสำหรับขวานน่าจะ craft ได้เลยมั้ง เมื่อกี้นี้ อ่า craft ได้เลยนะครับ ขวาน ปึ๊บ อ่าขวาน พอ craft ขวานเสร็จ แคมป์ไฟไม่ได้นะอืมแคมป์ไฟเดี๋ยวไว้ทีหลังก็ได้นะ ไม่มีปัญหา อ่า เสร็จปุ๊บก็เซตขวานครับผมเดี๋ยวผมจะเซตขวานไว้นะเฮ้ยเหมือนจะลอยมานี่เหมือนจะลอยมานี่เหมือนจะลอยมานี่เอามาดิ เอามาเอาเอามาเอามาเออ <laughs> โดดหลบก่อนเหมือนด้านหลังมีพวกมาแจมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่มาดิมา เฮ้ยเดี๋ยวที่เดียวตายเลยเหรอปรับ damage เยอะไหม <laughs> เออโอ้ยอ่ะ เดี๋ยว <laughs> จะฟาร์มนั่นแหละเสือกไปกดกระโดดปัดโท นิ้วผมมันใหญ่ด้วยไงนะ นิ้วผมมันใหญ่เวลากดเนี่ยคือแบบมันจะไปทั่วเลยนะ เออ เมื่อกี้ก็ลืมดูเลยว่าเต่าเลเวลเท่าไหร่เนี่ย เลเวล มันจะยี่สิบกว่าอ่าแม่ยี่สิบสี่นะครับผมเออเนี่ยแหละ ถ้าปรับเลเวล ให้มันเยอะกว่านี้ก็น่าจะได้นะ ที่รู้อะนะครับ ไอ้สามเขาตัวนี้เลเวลเท่าไหร่เนี่ยขนาดมาใกล้ขนาดนี้กูยังมาเห็นเลย จะบ้าตาย เออ โหดจัดเลย เป็นไปได้ก็อยากจะจับนะเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย แต่คงยังไม่มีปัญญานะ ถ้าโดนมันต่อยทีนิด เอ้ยไม่ใช่ต่อยสิขวิด <laughs> สามเขาข่อย โอ้ลิ้นรัวหมดแล้ว สามเขาที่ไหนมันต่อยได้ล่ะ เออ สามเขากำหมัดเหรอ มีเหรอ เลี้ยวสามโอ้สามสิบกว่าเลยเนี่ย ดีนะเนี่ย ดีอยู่ เดี๋ยว รอบหน้าผมจะปรับมันให้แบบเลี้ยวสูงกว่านี้อีกนะ ไป ไป อ่ะ เปลี่ยนมุมกล้องก่อนแล้วกัน อ่ะ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงนี้นะผม สำหรับใครชื่นชอบ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะผม กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผม คลิปหน้านะผม อี พี สองนั่นเองนะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ แล้วจะหมุนไปไหนล่ะเฮ้ย จะเห็นหน้าซะหน่อย <laughs> อ้าว